วางไผวางมันนะครับ ผู้ไปก็ขอให้ไปดี ผู้อยู่ก็ขอให้โชคดีก็สู้กันต่อไป นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ใจเกินร้อยก็ทำการแสดงอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ ส่วนแอนก็เป็นมื้อวันหยุดเพิ่นเนาะเพิ่นหยุด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะฮะสี่มื้อเป็นวันหยุดของเพิ่นอันที่จริงแล้วก็คือเป็นโปรแกรมที่จะไปออสเตรเลียนะฮะแต่พอดี เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็เลย บ่ได้ไป นะครับบ่ได้ไปก็เลยถือโอกาสหยุดนะฮะมื้อวานเพิ่นก็ไปนำแต่จริงๆผมก็อยากให้เพิ่นหยุดเด้ ก็อยากให้ไปนำอยู่แต่ว่าก็อยากให้นอนเต็มอิ่มแต่พอดีมื้อนี้แบบผมตื่นขึ้นมาห้าโมงคือมื้อเช้านี่ไปเฮ็ดธุระเนาะครับมื้อเช้าพามันไปเฮ็ดธุระอยู่ซำสูง ที่นี่ก็ อ่ามากลับมาฮอดขอนแก่นก็ประมาณเที่ยงนะครับได้รับกันก็ประมาณบ่ายโมงผมตื่นมาห้าโมงแลงผมเลยอาบน้ำเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอยากนอนเนี่ยก็ดีคือกันวันวันหยุด ถ้าเป็นฝรั่งนี่คือมันเขาสิให้เกียรติกันมากๆเลยนะครับวันหยุดนะฮะ ถึงสิเป็นแบบครอบครัวเป็นแฟนเป็นอิหยังกันหยุดก็คือหยุดเอ่อคนคนทำงานถ้าถึงวันหยุดแล้ว เขาอยากเฮ็ดหยังคือให้เขาเฮ็ดอันนั้นเออผมก็ผมก็ถือแบบนั้นเนี่ยว่าดีเพิ่น ก็ดีคือกันเพิ่นสิได้นอนพักผ่อนแบบเต็มๆนะครับกัน อยู่บ้าน ส่วนผมก็มาแค่สามสิบกิโลแล้วมื้ออื่นเช้าผมก็กลับไปแล้ว มื้อนี้เลยบ่มีกุ๊กกุ๊กนะครับก็ให้พี่น้องได้ร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของนิวมุกดานะครับ ก็เลยบ่ได้มีกุ๊กกุ๊กให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับขอบคุณทุกความห่วงใยครับจังซี่ล่ะพี่น้องศิลปิน ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย นะฮะมันได้เดินทางทุกมื้อความเสี่ยงมันก็มีทุกมื้อ นะครับ มันได้ออกจากบ้านทุกมื้อนะครับกับความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างบ่ได้เป็นแค่เรื่องของอ่าอุบัติเหตุ ทางท้องถนนเท่านั้นหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า